สวัสดีครับผม สวัสดีเพจลุงเบนชาแนลนะครับ วันนี้ก็มาเปิดอีกอาชีพหนึ่ง การเลี้ยงกระต่ายครับ กระต่ายสวยงาม โอ้ เลี้ยงแบบไร่ ปล่อยเป็นสวนไปเลย กินน้ำ พ่อพันธุ์ของเขาครับ หูตกเลยพ่อพันธุ์เลย โอ้ แม่พันธุ์ทั้งสองตัว แล่นดีแล้ว อันนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับ อาชีพเสริมครับ ปล่อยแบบธรรมชาติ เบิ่งดูว่ามันสิได้ผลผลิตหลายปานใด ถ้าได้ดีๆ เนี่ยก็สิเฮ็ดคอกให้อีกงามๆ คัดแยกอีกต่างหาก นี่ก็ลองทดสอบครับ ทดสอบทดเลี้ยงไปก่อน เอาหญ้ามาผูกไว้ให้ ทดสอบเลี้ยงไปก่อน เอา ตัวเลี้ยงแม่พันธุ์สองตัว ตัวผู้กับตัวหนึ่งครับ ทดสอบไปก่อน กะพงกะเพราก็มี เอา โอ้ มันกระโดดขึ้นกินจังซี่เนาะ มันพอแล้ว ผักบุ้งจนเหี่ยนหมด คืนเดียวกินผักบุ้งเกลี้ยงหมดครับนี่ อันนี้ก็สิบ่เหลือกันนะเนี่ย อันนี้ก็ใส่เบิ่งนี่ เริ่มต้นที่สองแม่ครับ กับหนึ่งผู้ หาซื้อได้สองแม่ เรียกว่าสิเอาหลายอยู่ดอก ว่าจะเริ่มต้นจากสี่ห้าแม่ ถ้าไปซื้ออีกย่ามันกัดกันนะ ลองเบิ่งครับ หนึ่งอาชีพ สถานที่กว้างอยู่หลังบ้าน นี่ก็กั้นไว้เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย แดงน้อย แม่แดง กระต่ายแคระ โอ้ เพิ่นเหี่ยวเพิ่น พ่อพันธุ์ โอ้ เหี่ยวหลายเนาะมึง พ่อพันธุ์หูตกครับ กินหญ้าละ เขาฮ้องอิหยังก็ ฮอลแลนด์ล็อบ ฮอลแลนด์ล็อบ โอ้ มักลุยมันละนี่ เดี๋ยวตอนแลงสิเอาหญ้ามาปลูกไว้ให้เพิ่นอีกนะครับ ปลูกใส่กระถางไว้ <laughs> กินแบบธรรมชาติครับ มันหิวก็เด็ดกินเลย โอเคครับ ถ้าเบิ่งผลผลิตอีกต่อไป ภายใน 1 เดือนหรือ 2 เดือนนี่แหละครับ